สวัสดีครับ GaTe On Track ใน EP นี้ เราจะมาพูดถึงการขึ้นรถสไลด์ของเจ้า CBR600RR ครั้งที่ 2 ในรอบ 2 เดือนกันครับ ซึ่งสาเหตุเกิดจากน้ำยาหล่อเย็นหาย เติมแล้วก็ยังหาย จนต้องขึ้นรถสไลด์กันอีกรอบนั่นเองครับ ย้อนไปเมื่อ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมา วันนั้นเอารถเข้าศูนย์เช็ค 24,000 กิโล ซึ่งวันนั้นก็จะมีการเปลี่ยนผ้าเบรก ตรวจเช็คทั่วไป แต่ไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่อง เพราะว่าเพิ่งถ่ายมาไม่นาน หลังจากนั้นวันที่ 22-23 ก็เอาไปขี่ลง Trackday ที่สนามแก่งกระจาน รถปกติไม่มีอาการใดๆ กลับมาจาก Trackday ก็ใช้รถขี่ไปทำงานตามปกติ ต่อมา 4 ธันวาคม ได้น้ำมันเครื่องมาฟรี จากการสมัครไปทริปเชียงใหม่ แต่ศูนย์บิ๊กวิงคิวไม่ว่าง ก็เลยไปถ่ายน้ำมันเครื่องที่ร้านโชเผาบางบอนแทน ตอนนั้นเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 26,500 กิโล 5-7 ธันวาลุยทริปเชียงใหม่ ซึ่งในวันที่ 2 ของทริปก็คือวันที่ 6 ธันวานี่แหละ ที่เจออาการแปลกๆ ก็คือมีน้ำหยดมาจากสายยางใต้รถ ก็เลยลอง search หาข้อมูลดู ก็อาจจะเป็นการเติมน้ำยาหล่อเย็นเยอะเกินไป น้ำเลยดันออกมา คิดไปประมาณนั้น กลับมาจากทริปเชียงใหม่ ใช้รถขี่ไปทำงานตามปกติครับ ตอนนั้นก็ลืมไปแล้ว เรื่องน้ำยาหล่อเย็นหยด จนกระทั่งวันที่ 17 ธันวาคม วันนั้นขี่รถเข้าโซนในเมือง เจอรถติด และรู้สึกว่าความร้อนที่หน้าไมล์มันขึ้นเร็วผิดปกตินิดนึง แต่ไม่ได้ขึ้นสูงนะ ก็เลยกลับบ้านมาส่องน้ำยาหล่อเย็นดู ซึ่งพอไม่แกะอกล่างมองไม่เห็น ก็เลยตัดสินใจแงะรถเอง ลองส่องดู ก็ตามที่เห็นเลยครับ เหลือน้ำยาหล่อเย็นอยู่นิดเดียวจริงๆ ก็เลยชิบหายแหละ ไปซื้อมาเติมอย่างด่วน หลังเติมเสร็จก็สตาร์ทรถทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง ไม่มีน้ำไหลหยด ก็คิดว่าไม่น่ามีอะไรแหละ ประกอบรถใส่อกล่างกลับเหมือนเดิม วันรุ่งขึ้นขี่รถใช้งานตามปกติ รถก็ไม่ได้มีอาการอะไร แต่เพื่อความชัวร์เลยกลับมาลองเช็คอีกที ลองส่องดูมองไม่เห็นเหมือนเดิม พอถอดอกล่างออกทีนี้ โอ้โห แม่งหายหมด น้ำยาที่เติมไป เหลือเท่าเมื่อวาน ก่อนเติมเป๊ะ แต่น้ำยาหล่อเย็นที่ซื้อมายังเหลือ เลยลองเติมใหม่จนเต็ม รอบนี้สตาร์ททิ้งไว้นานกว่าเดิม ก็ไม่เจออะไรหยด แต่เพื่อความชัวร์ประกันยังเหลือ เรียกรถสไลด์ฟรี ก็เลยโทรเรียกให้รถสไลด์มารับ ไปส่งรถที่บิ๊กวิงพระราม 3 ซึ่งวันนั้นเป็นวันศุกร์ที่ 19 ธันวาคม
Okay, let's go.
แต่พอไปถึงคิวเต็มต้องทิ้งรถไว้ ก็ต้องตามนั้นกลับบ้านรอพนักงานโทรมาแจ้ง วันต่อมาเป็นวันเสาร์ไปเที่ยวพัทยาขับรถไปก็เที่ยวตามปกติครับ แต่เอาหมวกกันน็อกใส่รถไปด้วยเพื่อแวะรับรถตอนขากลับ เช้าวันอาทิตย์โทรไปถามที่ศูนย์ว่ารับรถได้เลยไหม ช่างแจ้งว่ากำลังเทสรถให้ไปรับวันจันทร์ดีกว่า ซึ่งก็ไม่ได้ติดอะไร เอาให้ชัวร์ไม่อยากไปไปมาๆหลายรอบ ช่วงบ่ายช่างโทรมาแจ้งอาการว่าเจอสาเหตุแล้ว ก็คือปั๊มน้ำรั่ว ต้องรอเบิกอะไหล่ ไม่รู้จะทันก่อนหยุดปีใหม่ไหม เซ็งเลยทีนี้ แต่ทำอะไรได้ล่ะ รออย่างเดียว ผ่านไป 3 วัน วันพุธที่ 24 ธันวาคม ลองตามอีกที เพราะศูนย์จะปิดหยุดยาวปีใหม่ ตั้งแต่ 27 ธันวาคม น้องพนักงานก็แจ้งว่าอะไหล่จะมาส่งช่วงเย็น โอเค สบายใจแล้ว วันต่อมาช่วงสายๆ น้องพนักงานก็โทรมาแจ้งว่าเข้าไปรับรถได้เลย สำหรับปั๊มน้ำของ CBR600RR ใช้เป็นตัวนี้ครับ ราคาที่ถามศูนย์มาอยู่ที่ประมาณ 3,500 บาท แต่เช็คใน WeBike 5,000 กว่าเลยนะ ในส่วนของปั๊มน้ำเคลมฟรีไม่เสียเงินครับ แต่ที่จะต้องจ่ายก็มีค่าน้ำยาหล่อเย็น 210 บาท ค่าชุดฝาหม้อน้ำ 158 บาท ซีลยาง 15 บาท ค่าบริการ 535 บาท รวมค่าเสียหายทั้งหมดรอบนี้อยู่ที่ 918 บาทครับ หลังจากรับรถมาลองเทสใช้งาน ก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติครับ ก็หวังว่าจะไม่มีอะไรเสียเพิ่มเติม เพราะ 20 มกราคมนี้ ประกันหมดแล้ว หลังจากนี้หมดโปรโมชั่น จ่ายเองเท่านั้น CBR600RR เป็นรถที่ใช้งานได้ดี อันนี้รับรองครับ แต่ต้องเข้าใจว่ามันเป็นรถสนาม เมื่อคุณเอาไปใช้งานบนถนน จะบอกว่าใช้งานผิดประเภทก็ได้ แต่ถามว่าใช้ได้ไหม ได้แน่นอน แค่อาจจะต้องดูแลประคบประหงมมันเป็นพิเศษหน่อย และค่าใช้จ่ายในการดูแลสูงกว่ารถประกอบไทยอย่าง 650 Series แน่นอน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทั้งสำหรับคนที่ใช้ CBR600RR อยู่ หรือคนที่กำลังเก็บข้อมูลเพื่อจะมีมันไว้ในครอบครองครับ กดติดตามไว้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ